อ่า
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพี่ๆนะครับ ทุกคนนะครับ ในค่ำคืนนี้ครับท้าลมหนาวโต้ลมหนาวกับพวกเรานะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับพี่รับปริญญาบัตรนะครับใบปริญอะไรนะปริญญาบัตรอ๋อปริญญาบัตรนะครับผม
ปริญญาบัตร แหมคุณจะจำวันปีใหม่ได้
ก็ขอ เป็นความขอแสดงความยินดีกับพี่ๆนะครับ ทุกคนนะครับที่ได้รับนะครับ ผมก็หวังจะได้รับเหมือนกับพี่ๆนะครับ คงหวัง
อนาคตอีกยาวไกลก็คงต้องฝันอีกไกลนะครับ
ครับผม อ่าครับผมอ่ะยังไง ผมคิดว่านะครับ พี่ๆทุกคนนะครับ ในระหว่างเรียน พี่ต้องมีความรักสักอย่าง
ความรักไม่ใช่ความความความ
ความ พอดีผมอีสานนะครับผมอ่ะ
เว้าเว้าไทยบอกแข็งว่าจังสั้น
อ่ะครับผมว่าไทยบอกแข็งครับผม ก็คือแบบพี่มีความรักอย่างเงี้ย พี่จะไม่เคยบอกเลยนะครับ บางคนอาจจะมีความรักแต่ไม่กล้าบอกครับ แอบรักเฉยๆก็ได้นะครับ หรือแบบคนอื่นเขามีเจ้าของแล้ว เราก็ยังไปรักคนนั้นครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ถือว่าผิดครับ ความรัก
ความรักไร้พรมแดนไม่มีเส้นขีดกั้นได้ครับเราไปฟังกันเลย
ใช่ครับผม อ่ะก็
งั้นไปฟังกันเลยดีกว่าครับกับเพลงนี้ดีกว่าอย่ารีรอเลย
อ่า ไม่ทราบมันเป็นใครไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้จะมีจองไม่ได้จะลืมมองตกเย็นก็เพลอ ให้ไปเจอกันก็ฟุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้เธอมีแฟนไม่ได้จะไปแทนพื้นที่ของเธอ คนมาที่รักก็ต้องเศร้าต่อไปแต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะถูกใจอยู่แล้วนะแล้วนะรักนี้ไม่ได้บอกเธอ ผมรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไม่ลบชอบแฟนชาวบ้านเพิ่งจะรู้ตัวน่ารัก ใจนั้นไม่เคยเป็นอย่างนี้ ลูกรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้แค่สิ่งนี้ คิดถึงเลยนอนฝันดี ได้เกเรไม่คิดไม่โมไม่แย่งแฟนของใคร
ของใคร
ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่นานนานจะแอบรักใคร คนมาที่รักก็ นี่หลงคีย์ไปนิดนึงครับไม่เป็นไรครับผม มือใหม่ก็อย่างนี้แหละครับ คนมาที่รักก็ต้องเศร้าต่อไปแกอดใจไม่ไหวเมื่อยิ่งใกล้กับเธอ จะถูกใจอยู่แล้วนะ ว่ารักนี้ไม่ได้ บอกเธอ รักคนที่มองแอบมองเช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ เธอจะมี พบเธอ มองแอบมองเช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ เอา พบเธอได้คิดถึงได้นอนฝันดี พบเธอได้คิดถึง ได้นอนฝันดี
คุณคุณ คุณสันเพชรครับ คุณสมาธิหน่อยครับ ไอตอนแรกมันดีว่ะไอตอนนี้มันทำไมแป๊ก ไอเขาไปถูกมันไปอีกอย่างเอาไอเราก็หยุดเพราะเขาเสียงดังกว่า
ครับผมก็ <laughs> ขออภัยด้วยครับทางนี้
อ่า จบไปเมื่อกี้ก็เป็นเพลงโจ๊ะโจ๊ะนิดๆหน่อยๆครับเป็นเกริ่นเรียกน้ำย่อยน้ำย่อยครับ
ครับผม อาจผิดพลาดกันบ้างนะครับเพราะมือใหม่นะครับผม
มือใหม่โอ้มือใหม่
<laughs> ตื่นเต้นเวทีไปหน่อยครับสมาธิหายเลยครับผม
คุณมือใหม่คุณมือสกปรก
<laughs>
ครับก็แบบ โจโจไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจังหวะนิดนึงเลยไหมครับเอ่อเจ้าแบบไหนครับสนุกหรือแบบซึ้งๆอ๋อรู้ไม่ถามไม่ถามก็ได้
ไม่ต้องถามหรอก
ไม่ต้องถามครับ
มือเบสมือเบสไม่ให้ถาม
ครับผม
สิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญของทุกๆคนนะครับก็คือการเรียนและก็เรื่องความรักก็บวกมานี่หน่อย
นอกนี้คือสิ่งสำคัญก็คือการที่เราไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน
อ่ะยังวัวกัน ให้เรียนมีเรื่องด้วยดิ
กูจะบอกอ่ะ
ก็รักก็รักเออก็รักก็
เออจัดไป
อย่าเถียงกันครับผมอย่าเถียงครับอย่าเถียงกันครับผม
แหมสิ่งสำคัญที่เขาที่บอกเมื่อกี้ก็ เรื่องการเรียนก็เป็นอันดับแรกนะครับเรื่องความรักก็ลองลงมาก็นิดๆหน่อยๆแต่สิ่งสำคัญที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการที่เราจากต่างที่ต่างถิ่นมาอยู่รวมกันณที่นี้เป็น ซี เอส ที่ได้จบได้รับปริญญากันทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากให้ พวกพี่ๆได้ฟังเพลงดีๆก็คือเพลงสิ่งสำคัญนะครับเป็นของ Lady First ที่จะให้ Lady First คนนี้ได้ร้องแต่เผอิญว่า Lady Lady First ป่วย ก็กลายเป็น ไอ้ ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดสองคน
Lady Boy
เนี้ย
Lady Boy ครับ Lady Boy
อ่าครับผม กลายเป็น lady boy แทนนะครับผม
Lady Boy สองคนนี้ร้องนะ งั้นก็ไปฟังดีกว่าจะได้แบบบิ้วลมนิดๆ
เดี๋ยวตบมือนะครับ เดี๋ยวตบมือนะครับ
อ้าวขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว ฉันไม่รู้
ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักนั้นจะไปอีกไกลในวันไหนจะต้องร้างราฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้และมีตอนนี้ มันก็มีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันแค่สิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝัน หรือจะเป็นอย่างไรก็ตาม ฉันไม่ลืมวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ชาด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 าชาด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 า ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เทให้ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นในนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ก็จบไปนะคะกับผลงานเพลงสิ่งสำคัญ ก็เป็นเพลงช้าๆก็มีความสุขกันนะคะ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
เหมือนนั่นแหละ
สิ่งสำคัญทุกอย่างก็ ในชีวิตเราครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือพ่อแม่นะครับ
ซี
อ๋อโทษทีครับ
คุณซีวิตอีกแล้วเหรอคะคุณ
อ๋อผมอีสานแล้วผมตกตกไทยเงี้ยผมพูดไทยบอกแข็งครับ
ว่า ว่าไทยบอกแข็งลิ้นมันลิ้นมันแข็งเลยไงคะ
ครับผม ครับผมประมาณนั้นครับผมอ่ะ
เออเปลี่ยนเพลงดีกว่าเพราะว่ามีนักร้องคนหนึ่งก็ยืนยืนเป็นปาตังก้าอยู่ข้างๆนานแล้ว
อ๋อครับผมอ๋อ
เอาเป็นเพลงเพลงอะไรนะอืม
ผมรู้สึกว่าเพลงนี้จะเกี่ยวกับพวกคนมีตังค์อ่ะเออ
อืม
ผมรู้สึกว่ารุ่นพี่ที่จบไปปีนี้จะได้ทำงานกันเกือบทุกคนนะครับ รู้สึกจะมีตังค์กันมากนะครับ
แหม
ผม
ถ้ามีถ้ามีตังก็ดีสิคะก็รุ่นพี่มีก็แบ่งกันบ้างนะคะติปนิดๆน้อยๆรุ่นน้องก็อยากได้เงินใช้บ้างนะคะ
อ๋อ ครับผมก็ <laughs> ฟังเสียงนี้ก็ตลกดีนะครับครับ ก็ยังไงก็เพลงนี้ฝากให้คนมีตังค์ทุกคนนะครับ ผมที่มาอยู่ในที่นี้ ถือว่าเป็นคนมีตังค์ทุกคนนะครับ ครับ ก็เชิญรับฟังได้เลยครับผม
เอ้า
ตามตามเอาว่า
เอออ่ะ อ่ะเมื่อกี้ก็แป๊กไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ
ชา อ่าฮะ อ่าฮะ
มีสตางค์กันไปจึงดีเหลือเกิน มีสตางค์จะทำอะไรก็เพลินจะตาย ไม่ต้องดิ้นต้องร้อนจะหนบจะไม่จะเอาอะไรก็ชี้มีสตางค์ก็คงจะดีนะเออเพียงแต่คนอย่างเราน่ะมันไม่ค่อยจะมีพยายามประคับประคองสุดท้ายก็ได้เท่านี้
แต่ฉันไม่เดือดร้อน แม้ไม่มีมากมายอย่างไรสักที
แม้เท่านี้
นี่ก็
แต่หัวใจมันก็ยินดี ทุกวันชีวิตดีบางทีก็น้อย
คิดไปทำไม
ชีวิตดีบางวันก็เยอะเธอเป็นกำไร ชีวิตเราก็จะดี บางคนที่หัวใจต้องการสดใส มันอยู่ไม่ไกล ค้นลงไปข้างในจิตใจ ใจ โอ้ มีสตางค์ก็คงจะดีเหลือเกิน มีสตางค์จะทำอะไรผู้คนก็มาเจอกับใครมากมายหลากหน้าหลายตาเขามันคงไม่มีมีสตางค์ก็คงจะดีนะเออเพียงแต่คนอย่างเราน่ะมันไม่ค่อยจะมีพยายามประคับประคองสุดท้ายก็ได้เท่านี้ แต่ มันไม่เดือดร้อน แม้ไม่มีมากมายอย่างไรสักทีแม้ก็เท่านี้ แต่หัวใจมันก็ยินดี ทุกวัน
ชีวิตนี้บางทีก็น้อย
เครียดไปทำไมฮะ
ชีวิตนี้บางวันก็เหงา เธอเป็นกำไรชีวิตเรา
ก็ดี
ความสุขที่หัวใจต้องการสุดท้ายมันอยู่ไม่ไกล
คนลงไปข้างในจิตใจ
ใครๆก็พบ
อ่าก็ พี่ทุกคนคงมีตังค์ครับ ผมก็ขอให้พี่มั่งมีสีสุขไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มพูนกำไรไปเรื่อยๆนะครับตังค์ที่มี
เธอเป็นกำไร
ชีวิต
ความสุขที่หัวใจ
ต้องการสุดท้ายมันอยู่ไม่ไกล มันลงไปข้างในจิตใจ เฮ้ย
ใครๆก็พบมัน
งดงาม
ก็จะเป็นอย่างนี้
สีคราม
ต้องเป็นอย่างไร
ทุกคืนทุกวันที่มี
ไม่เป็นอย่างไร
รับมา
ไม่เป็นอย่างไร
รับไว้
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มี เป็นอย่างนี้งดงามมันเป็นอย่างนี้
สีคราม
ต้องเป็นอย่างไร
ทุกคืนทุกวันที่มี
เป็นอย่างไร
รับไป
เป็นอย่างไร
รับไว้ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่มี
ก็พอ ถึงแม้เราไม่มีตังค์ครับแต่เราคิดดีทำดีก็พอแล้วนะครับแค่นี้ โลกทุกอย่างก็สดใสแล้ว
ไม่มีมากแต่เราก็มีสิ่งดีๆที่จะมอบให้รุ่นพี่ก่อนที่รุ่นพี่จะจบก็แค่เป็นบทเพลงเล็กๆน้อยๆที่พวกเราน้องๆตั้งใจทำให้
ถือเป็นบทเพลงแทนใจแล้วกันนะครับยังไงปีสองปีครั้งปีสองครับก็
แล้วก็ก้ำกึ่งอย่างผม
อะไรครับ
ผมก้ำกึ่งอะคุณ
อ๋อครับกึ่งครับ อ๋อคุณมีอะไรพูดไหม
อ๋อก็มีจะพูดก็คือว่าเออถ้าพี่ๆไปได้ดีได้ดีก็อย่าลืมรุ่นน้องหลังๆนะครับเพราะว่า อดอยากปากแห้งกันทุกคนก็รอรุ่นพี่มาป้อนอาหารให้นิดๆหน่อย
อ่าครับก็กินให้เต็มที่แล้วกัน
ๆครับก็กินให้เต็มที่ก็ไม่มีอะไรมากก็
ไปพีสักเพลง
ขอ goodbye หรือลาก่อนดีกว่าครับก็เดี๋ยวให้วงอื่นต่อ
จ้าได้ไหมจีจ้า
มามันแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่าใคร
ครับ
แต่ผมรู้ว่าวงผมเจ๋งเหมือนกันนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม